เรื่องเล่าคุณตา
ตอนที่ สิบสอง พลังแห่งการสละตัว ในขณะที่การสวดมนต์ของหลวงพ่อเชยและการมุ่งมั่นของไอจุกเริ่มเสริมพลังให้กันและกัน ความมืดรอบรืบวัดร้างค่อยๆจางหายไปแสงสีทองที่ลอยขึ้นจากพื้นดิน เริ่มส่องสว่างขึ้นจนทั่วทั้งพื้นที่กลายเป็นประกายแห่งความบริสุทธิ์ที่ค่อยๆขจัดความมืดและความชั่วร้ายที่แฝงตัวอยู่ในอากาศ ยายคำ ผู้ซึ่งเคยมีพลังที่น่าสะพรึงกลัว เริ่มรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนในร่างกายของเธอทุกๆก้าวที่เธอเดินเข้ามาใกล้สถานที่นั้น พลังอันมหาศาลจากการสวดมนต์ของหลวงพ่อเชยและการเรียกพลังจากภายในของไอจุกยิ่งทำให้เธอรู้สึกอ่อนแอลงเหมือนกับว่าเธอกำลังถูกดึงกลับไปยังโลกที่เธอไม่อาจเข้าถึงได้อีก เสียงของยายคำดังขึ้นในความมืด เจ้าทำอะไรทำไมถึงกล้าหยุดข้าได้ เสียงแหบแห้งและทรมานสะท้อนทั่วทุกมุมป่า แต่ไอจุกยังคงตั้งใจแน่วแน่เขารู้ดีว่านี่คือเวลาที่จะต้องใช้ความบริสุทธิ์จากภายในเพื่อปราบผีปอบที่เคยทำลายชีวิตของชาวบ้านมานาน เขาหลับตาลงและเริ่มเรียกพลังจากพระเจ้าเขาไม่ได้เพียงแค่ภาวนาให้ยายคำหายไปแต่เขากำลังเปิดช่องทางให้พลังที่บริสุทธิ์และทรงพลังจากการสลัดตัวซึมซับเข้าไปในตัวเขา หลวงพ่อเชยสวดคาถาที่ลึกซึ้งและทรงพลังออกมาด้วยเสียงที่หนักแน่น ขอพระพุทธเจ้าคุ้มครองครง ขอแสงแห่งธรรมล้างความชั่วร้ายทั้งปวง ขอให้พลังแห่งการสลัดตัวจงส่องสว่างและลบล้างความมืดมิด ในขณะเดียวกัน ยายคำก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนความร้อนแรงจากพลังที่เธอเคยใช้มาหลายปีเริ่มแผ่วลงพลังชั่วร้ายที่เคยทำให้เธอแข็งแกร่ง เริ่มลดน้อยลงและถูกดูดซับเข้าไปในแสงสีทองที่ไหลออกจากร่างของไอจุก ยายคำตะโกนด้วยความโกรธ ไม่ ข้าจะไม่ยอมแพ้ แต่แสงจากการสวดมนต์และพลังแห่งการสละตัวของไอจุกและหลวงพ่อเชยกลับยิ่งเพิ่มพลังให้กับความบริสุทธิ์และการยุติการครอบงำของเธอ ไอจุกเริ่มรู้สึกถึงพลังที่เปลี่ยนแปลงตัวเขาเขารู้ว่า เขาไม่เพียงแต่ต่อสู้เพื่อกำจัดผีปอบแต่ยังต่อสู้เพื่อทำลายคำสาปที่สร้างความทุกข์ให้กับผู้คนมานาน ขณะที่ยายคำพยายามต้านทานพลังแห่งธรรมที่สาดส่องไปทั่วป่า ร่างของเธอเริ่มค่อยๆสลายไปทีละนิดกลายเป็นเพียงเถ้าถ่านและควันดำที่ค่อยๆจางหายไปในอากาศ ในที่สุด หลังจากที่แสงสีทองจากการสวดมนต์ทำงานเสร็จสมบูรณ์ยายคำก็ไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไปร่างของเธอละลาย และหายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงความสงบที่กลับคืนสู่หมู่บ้านดอนสงบ ไอจุกหยุดการสวดมนต์และหันไปมองหลวงพ่อเชยที่ยืนอยู่ข้างๆด้วยความเหนื่อยล้าแต่ทั้งสองคนก็รู้ดีว่าพวกเขาทำสำเร็จแล้วความชั่วร้ายที่เคยครอบงำหมู่บ้านดอนสงบได้ถูกทำลายไปอย่างเด็ดขาด ทำได้แล้วเราหยุดมันได้ไอจุกพูดเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความมั่นคง หลวงพ่อเชยพยักหน้าและยิ้มอย่างภูมิใจ เพราะการสละตัวและความบริสุทธิ์ของจิตใจเราคือพลังที่แท้จริงในการปราบผีปอบแม้ว่า เราจะต้องเผชิญกับความกลัวและความทุกข์มากมายแต่ในที่สุดความดีจะต้องชนะ ในคืนนั้นหมู่บ้านดอนสงบกลับสู่ความสงบสุขอีกครั้งโดยไม่มีเงาของยายคำที่จะคอยหลอกหลอนพวกเขาอีกต่อไป การต่อสู้ครั้งนี้จบลงอย่างสมบูรณ์และความสงบสุขได้กลับคืนมาในหมู่บ้านดอนสงบ
เรื่องเล่าคุณตา